สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับนะขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปี 2517 เนื้อรองพิมพ์นะครับนะลักษณะพิมพ์นะครับเป็นองค์พระนั่งสมาธิแขนซ้ายจะวางเหนือบนแขนขวามือเราเห็นไหมครับแขนซ้ายจะยกสูงวางบนเหนือแขนขวาเป็นลักษณะเป็นซุ้มเหมือนเปลวเพลิงนะครับอยู่ด้านข้างจะเป็นบัว3แฉกนะครับแฉกซ้ายขวาจะวิ่งแทงออกไปฝั่งซ้ายเอียงเล็กน้อยแต่3อันนี้นะครับจะวิ่งขึ้นตรงไปนะครับวิ่งขึ้นตรงไปนะครับนะเนื้อพระนะครับจะมีรอยปริรอยแตกรอยแยกนะครับเนื่องจากผสมพวกน้ำมันตังอิ้วพวกนี้น้อยนะครับพอเวลาโดนแดดโดนอากาศตรงนี้ครับสามารถทำให้เนื้อมันปริได้เห็นไหมด้านล่างก็จะเป็นลักษณะกุมารนอนนะครับด้านบนก็จะเป็นเส้นซุ้ม2เช่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกลีบบัวแหลมๆคมๆครับกลีบบัวแหลมๆคมๆวิ่งขึ้นไปด้านหลังครับจะเป็นหลังยันกระบอกนะครับหลวงปู่ทิมดูเมื่อมวลสารครับจะออกเขียวๆบอลๆนะครับเห็นไหมเนื้อจะออกลักษณะเขียวๆบอลๆมีรอยปริจากเนื้อมวลสารเห็นไหมนะครับมีได้นะครับเนื้อจะเนียนหนึกนุ่มแน่นนะหนึกไหมครับหนึกนุ่มแล้วก็แน่นด้วยครับนะครับนะรอยปิ้นตามขอบเป็นพระที่กดตัดพิมพ์จากด้านหน้าใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับองค์หนึ่งก็สวยๆหลักแสนนะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ